มาจ้ะมื้อนี้สิพามาเฮ็ดไอ้ซอสสปาเกตตีแบบแบบอิตาเลียนนะจ๊ะ อันนี้สิมีแครอท มีไอ้ขึ้นฉ่ายใหญ่ ขึ้นฉ่ายใหญ่แบบนี้เลยจ้ะ แล้วก็มีหอมแดง หอมแขก แล้วมีใบกะวาน อันนี้ไอ้พวกนี้ ยกเว้นอันนี้เราสิเอาไปปั่นรวมกันนะจ๊ะ ไปปั่น แล้วก็ไอ้หมูสับกับเนื้อสับอย่างละครึ่งเลยจ้ะ มันสิผสมกันอยู่นี่เขาสิมีขายแบบเนื้อสับกับหมูสับผสมกันอย่างละครึ่ง มันสิเฮ็ดให้เนื้อบ่ค่อยแข็งเพราะว่าหมูมีมัน เนื้อมันสิบ่ค่อยมีมันนะจ๊ะ ไอ้แล้วก็สิเป็นไวน์แดง ไวน์แดง ไวน์แดงแบบนี้จ้ะ แบบนี้เป็นไวน์แดง แล้วก็สิเป็นมะเขือเทศกระป๋อง น้ำมันมะกอกบริสุทธิ์นะจ๊ะ อันนี้เป็นไวน์แดงจ้ะ ไวน์แดง ไวน์แดงสำหรับทำอาหารนะจ๊ะ ดื่มก็ได้ ถ้าใครจะกิน มาลงมือทำกันเลยจ้า บ่ต้องใส่น้ำมันหลายเลยจ้ะ เพราะว่าหมูมันมีมันอยู่แล้วจ้ะ เครื่องนี่เราปั่นเสร็จแล้วเลยจ้ะ ปั่นเสร็จแล้วเราก็สิมาลงผัด ผัดให้หอมกันเลยจ้ะ ผัดจนหอมแล้วมาใส่หมูกันเลยจ้ะ ผัด ผัดจนกว่าหมูสิร่วนไปจักคราวหนึ่งเลยจ้ะ จั่งมาสิ แล้วก็สิใส่ไวน์เด้อจ้ะ พอน้ำหมูแห้งสักพักหนึ่งเราก็จะมาใส่ไวน์กันเด้อจ้ะ ไวน์แดง แล้วให้ไวน์มันแห้งก่อนนะจ้ะ ให้น้ำไวน์มันแห้งก่อนจั่งมาเติมมะเขือเทศกระป๋องลงไปเลยจ้ะ พอไวน์แห้งแล้วมาใส่มะเขือเทศกระป๋องเลยจ้ะ ใส่ไปเลย ใส่แล้วก็สิตุ๋นจั่งซี้ไปประมาณชั่วโมงเลยจ้ะ ตุ๋นไปชั่วโมงหนึ่งจั่งมาใส่เกลือ ตุ๋นไปชั่วโมงหนึ่งเลยจ้ะ เปิดไฟอ่อนๆตุ๋นไปเรื่อยๆเลยจ้ะ ตุ๋นมาได้สักพักหนึ่งมาใส่เกลือได้จ้ะบัดนี้ ใส่เกลือลงไป ใส่ลงไปโลดเกลือเม็ดนี่ เม็ดใหญ่ๆนี่ใส่ลงไปโลด ใส่อย่างเดียวเลยจ้ะ ใส่เกลืออย่างเดียว พอใส่เกลือเสร็จแล้วก็ซิมเบิ่งเด้อจ้ะ แล้วก็ใส่ใบกะวานลงไปสามใบ ใส่เสร็จแล้วเราก็ปิดฝาตุ๋นอีกสักพักหนึ่งให้มันเดือดจักหน่อยหนึ่งเราจั่งปิดแก๊สเด้อจ้ะ เสร็จแล้วเด้อจ้ะ สีสันสวยงามมากเลย อยากให้ทุกคนได้กินใบกะวานหอมมากเลยจ้ะ สปาเกตตีเราก็เสร็จแล้ว เรามาเบิ่งวิธีกินกันเลยเด้อจ้ะ ตักซอสราดเลยจ้ะ ตักซอสราด เอาหลายเอาน้อยแล้วแต่ตามชอบเลยจ้ะ เราก็สิมาคนให้มันเข้ากัน เสร็จแล้วจ้า เสร็จแล้วก็มากินกันนะ อันนี้เป็นอาหารของฝรั่งมื้อนี้นะจ้ะ อันนี้อาหารคนไทย ซุป ซุปหน่อไม้ส้มกับไข่ต้ม แล้วก็ผักจ้ะ กินแค่นี้ ข้าวเหนียว เนี่ย เราก็กินอันนี้ ฝรั่งก็กิน สปาเกตตีซอสที่เราเฮ็ดมื้อนี้ล่ะจ้า มาเด้อจ้า กินนำกันจ้า แซ่บๆนำกัน